ในกระบวนนักร้องเพลงลูกทุ่งในบ้านเรานี้คนที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาเพลงในแนวนี้หลายคนก็อาจจะหลายความคิดเห็นแต่ว่าชื่อของบุคคลท่านหนึ่งจะต้องอยู่แถวหน้ากับคำว่าผู้ยิ่งใหญ่ของวงการเพลงลูกทุ่งอย่างชนิดที่ว่าไม่มีใครกล้าปฏิเสธท่านผู้นี้ได้ปลดระวางตัวเองออกจากการวงการไประยะหนึ่งเพื่อให้เวลาให้กับครอบครัวแต่นะว่าในวันนี้เขาได้กลับมาแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสายัณห์ สัญญาครับ ครับ ขอบคุณมากครับคุณสายัณห์ที่กรุณาสละเวลาที่ตอนนี้เริ่มจะยุ่งเหยิงขึ้นมาอีกแล้วนะฮะมาร่วมในรายการของเรา ไม่เคยได้ไปออกรายการแนววาไรตี้อย่างนี้ที่ไหนเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ถามจริงๆนะฮะในช่วง2 ปีกว่าที่แล้วเนี่ยที่หายไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรถึงหยุดไปฮะจริงๆเลยฮะขอเหตุผลจริงเลยฮะ
ครับ ไปแสดงแล้ว รายได้ไม่ balance กับค่าใช้จ่าย
อ๋อเหรอฮะ ประสบภาวะขาดทุนถึงขนาดนั้นจะเหรอ
ประสบภาวะขาดทุนเพราะว่ามันสาเหตุก็เกิดจากว่าสภาวะตอนนั้นสภาวะเศรษฐกิจสังคม จะเป็นเงินตราก็ดีอะไรก็ดีหลายๆอย่าง มันตกต่ำมากๆเลยช่วง ก่อนหน้านี้มาสัก2 ปีเศษ
ฮะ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 
นะฮะอย่าง คุณนิติพัฒน์ก็ทราบดีใช่ไหมฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ พอไปแสดงปุ๊บรายได้จากเคยเก็บวันหนึ่งแสนสองแสนก็มาเหลือ 6-7 หมื่นขาดทุนแหละ
อ๋อ
ก็เลยไม่ไหวคิดว่าหยุดดีกว่า
อืม
แล้วโดยเฉพาะผมคิดว่า คำว่านักร้องลูกทุ่งหรือไม่ก็ศิลปินโดยเฉพาะ โดยการรับใช้ประชาชนแฟนๆเพลงโดยการแบบ on tour ไปตาม จังหวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ถ้าหาก ผู้ใดก็ตามที ถ้าคิดว่า อยู่ในประเภทจมไม่ลง ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคนคิดว่าต้องประสบความหายนะทุกๆคนเลย
อืม
เท่าที่ผม ศึกษามา
อันนี้ผมขอแสดงความเห็นด้วยสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราคงจะทราบอยู่แล้วว่าคุณสายัณห์ สัญญาเนี่ยก่อนที่จะปลดระวางตัวเองไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ยังคงมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่สูงมากไม่ค่อยมีใครรู้ว่าประสบความ ภาวะขาดทุนอันเนื่องมาจากเศรษฐกิจนี่นะฮะ
ครับผม
แต่ก็เลิกไปได้แล้วก็ประกาศเลิกแล้วก็ประกาศเขาเรียกว่าจมลงใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นคนจมลงฮะ
จมลงแล้วแต่ในปีนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลนะฮะแต่ในปีนี้เศรษฐกิจดีขึ้นมาแล้วก็กลับมาอีก
รู้สึกว่าดีขึ้นมาเยอะอะฮะ ก่อนหน้าที่จะหยุด
ครับ
ที่ผมไปแสดงเดือนสุดท้ายเลย ครั้งสุดท้าย ประชาชนพี่น้องชาวภาคอีสานดูเหมือนว่าจะมีอยู่แค่เฉพาะ เด็กแล้วก็คนแก่เด็กที่กำลังอยู่ในวัยเรียน
อืม
แต่สำหรับหนุ่มสาว ดูเหมือนว่าจะ มีน้อยมากไม่เกิน 20%
เข้ามาอยู่ในกรุงเทพหมดแล้ว
ครับผมแต่ทุกวันนี้ปรากฏว่า อีสานชักเขียวขึ้นแล้ว
อีสานจะเกี่ยวกันแล้ว
อะไรหลายๆอย่างก็ดูเหมือนว่า จะดีขึ้น
ฮะ
แล้วก็แฟนๆก็กลับบ้านกลับช่องไปทำไร่ทำนาทำสวน จากสมัยก่อนเคยทำนาอย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้มีทำไร่มะม่วงหิมพานต์บ้างอะไรบ้าง หลายๆอย่างด้วยกันนะฮะ
ก็หมายความว่าสภาพทุกอย่างดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นพร้อมที่จะให้คุณสายัณห์กลับไปอีก แล้วก็ตัดสินใจแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ ก็ในคราวนี้เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยทางด้านครอบครัวเราเป็นยังไงเห็นบอกว่าหายไปปีกว่า2 ปีที่ผ่านมานี่ไปเลี้ยงครอบครัว
ก็ที่หายหน้าไปไม่ได้ไปไหน2 ปีเศษ คือ มีงานหลักอยู่แล้ว
ฮะ
ซึ่งอาชีพหลักของผมช่วงที่ หายหน้าไปเนี่ย
คือทำอะไร
ก็ทำธุรกิจเป็นส่วนตัวเลยเลี้ยงลูกนะ
เลี้ยงลูก <laughs> ตอนนี้มีกี่คนแล้ว
2 คนครับผม
2 คนแล้วอีกสักครู่เราจะมาเจอกับแฟนนะครับพูดกันตรงๆแฟนของคุณสายัณห์ดูซิว่าหลังจากที่หายไปหลังจากข่าวคราวของการแต่งงานคราวนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อ 2-3 ปีก่อนแล้วก็อีกสักครู่เราคงจะได้เจอกันนี่คงจะมาถามถึงเรื่องของหลังจากที่คุณสายัณห์หายไปแล้วมาปรากฏตัวครั้งแรกทางช่อง7นี่นะฮะเจ็ดสีคอนเสิร์ตเมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ก่อน
ครับ
ก็มีท่านผู้ชมซึ่งก็เห็นนะฮะ ภาพหลายๆภาพเรื่องของสร้อยคอเรื่องของอะไรเนี่ยของสะสมของคุณสายัณห์ส่วนหนึ่งคงจะเป็นเรื่องของทองใช่ไหมฮะ ไม่ทราบว่าได้ใส่มาหรือเปล่าวันนี้
ก็
ทองที่ใส่ออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตวันนั้นนะฮะ
คือปกติ ยังไงอะ ผมแฝน รูปของแม่นะฮะ
โอ้โอ้ฮะ
คุณแม่ของผมเองไปไหนก็ต้องติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่ง แทนพระนะ ผมคิดว่า เหมือนพระของผมองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นไปไหนก็ต้อง นำติดตัวไปด้วย
โอ้โหผมขอดูหน่อยได้ไหมฮะ ผมขอดูหน่อยได้ไหมฮะว่าจริงๆแล้วเป็นอาจจะเป็น เราคิดว่าอาจจะเป็นเครื่องรางของขลังอะไรบางอย่างนะจริงๆแล้วเป็นภาพของคุณแม่
ครับผม
ของ คุณสายัณห์เองนะฮะโอ้โหเพชรนี่กี่เม็ดเนี่ย <laughs> แล้วขอประทานมาฮะขอดูขนาดได้ไหมฮะ ขอดูขนาดได้ไหมฮะ นี่มันกี่บาทนี่ฮะคุณสายัณห์ฮะ
30 บาทครับผม
เจ้า ไม่หนักกันมาเลยนี่เฉพาะเส้นหนึ่งนะ30 บาทแล้วขอข้างในฮะข้างในมีอีกไหมฮะ
อันนี้
อ๋อนี่พระโอ้นี่สวยมากนี่พระอะไรฮะ
เป็น
ให้ท่านผู้ชมได้
หลวงพ่อเกษมครับผม
อ๋อฮะ หลวงพ่อเกษมแล้วเพชรรอบอีกต่างหากแล้วเส้นนี้กี่บาทนะคุณสายัณห์ฮะ
อันนี้10 บาท
10 บาท เป็นคนที่สะสมทองนะฮะ คงจะได้เห็นแล้วท่านที่ชมเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วสงสัยว่าพระอะไรที่ห้อยคออยู่ นอกจากสะสมเครื่องทองแล้วคุณสายัณห์ยังเห็นชอบอยู่กับความเร็วด้วยใช่ไหมฮะ
คือยังไงผมเป็นคน ชอบรถ ชอบนาฬิกา
โอ้สะสมนาฬิกาด้วย
ครับผม ชอบรถชอบนาฬิกาถ้าชอบความเร็วก็ชอบ เช่น มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ครับผม
คราวที่เราไปเชิญคุณสายัณห์ที่บ้านได้เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันหนึ่งคงจะได้เห็นภาพตอนนี้นะครับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ กี่ซีซีฮะเห็นเบ้อเร่อเบ้อร่าเนี่ยฮะ
1,100 ซีซีครับผม
สูงกว่ารถตุ๊กๆอีกนะฮะ
ครับ
กำลัง ราคาประมาณเท่าไหร่
ผมซื้อมาตอนนั้นดูเหมือนว่าจะ 480,000 นะ
480,000
ครับผม
โอ้โหแพงเท่ากับรถเก๋งคันหนึ่งแล้วมั้งฮะ แล้ว <laughs> พอได้ใช้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ ถ้าหาก ฝนไม่ตกก็ใช้เหมือนกันฮะ
แล้วคนจะจำไม่ได้เลยครับเราออกไปเนี่ยคนบอกโอ้นั่นสายัณห์ขับมอเตอร์ไซค์
จำได้ฮะขนาดบางครั้งใส่หมวกกันน็อกก็จำได้ คือ รถติดไฟแดงครั้งเนี้ย โอ้ยก็จอดมองกันให้เต็มทักทายอะไรเงี้ย
<laughs> ผมว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราจำได้ก็คือดูเหมือนว่าจะเป็น เนี่ยฮะของคุณสายัณห์เขาเรียกอะไรผมไม่ทราบ เคราจะว่าเครามันก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง
<laughs> คางแพะ
เคราแพะ เคราแพะ เขาบอกว่าคุณสายัณห์นี่ไว้เคราแพะอันเนื่องจากถือเคล็ดอะไรบางอย่างใช่หรือเปล่าตรงนี้เนี่ย
ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะฮะ ผมไว้ ด้วยจุดประสงค์คือ ใจรักอยากจะไว้บางครั้งก็ไว้ขี้คือยังไง ขี้เกียจโกนก็ไว้บางครั้งขยันขึ้นมาก็โกนออกอะไรเงี้ย
เอามีโกนออกบ้างเหมือนกันนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของคุณสายัณห์
ครับผม ก็ดูเหมือนว่า สมัยก่อนฮะเริ่มต้นจากเป็นสายัณห์ สัญญา ดูเหมือนว่าจะเป็น เอกลักษณ์เลยก็แทบว่าได้ แต่ถ้าสายัณห์ สัญญาตัวจริงของแท้และดั้งเดิม ต้องมีคางแพะ
<laughs> ต้องมีเขาแพะแต่อย่างผมนี่คงเป็นไม่ได้นะฮะไปไว้นี่หน้าตาคงจะ สุนัขเห็นข้างบ้านคนเห่านะดูเหมือนกันสำหรับผมเนี่ยมันไม่รับเนี่ยไม่รับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของสายัณห์ก็คือเสียงพูดที่ค่อนข้างที่จะออดอ้อน ในเนื้อเทปนะฮะหรือว่าในการแสดงคอนเสิร์ตคุณสายัณห์ว่าระหว่างเสียงที่หลังๆนี่มีนักร้องที่เป็นอย่างนี้กันเยอะนะฮะคือค่อนข้างที่จะอ้อนด้วยคำพูดกับร้องด้วยเพลงด้วยสองอย่างนี้คุณสายัณห์คิดว่าอย่างไรจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน
อ๋อละฮะ พูดจะตรึงน้ำหนักมากกว่า เพราะว่า ผมคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะร้องได้เพราะ ร้องเก่งขนาดไหนแต่ถ้าหากว่า พูดออกไป ประชาชนฟังขึ้นมาแฟนๆ เพลงฟัง มันฟังแล้วมันขัดหูหรือมันแข็งกระด้าง ความอ่อนโยนไม่มีเหมือนคนไม่รู้จักกาลเทศะอะไรบาง ครั้งเนี่ย เขาก็เกิดความรู้สึกว่า มันยังไง
ไม่ได้ประทับใจ
เหมือนว่าเราไม่อ่อนน้อม
อ๋อไม่อ่อนน้อม
ฮะ ทีนี้คำว่าศิลปินจะยืนหยัดอยู่ได้นะครับผมคิดว่า ความอ่อนน้อม ถ่อมตน นี่เป็นหลักแรกของศิลปิน ทีนี้บางคน
เนี่ยฮะ ผมเห็นด้วยผมก็เห็นด้วยกับท่านผู้ชมในห้องส่งนี่แหละครับ เชิญฮะ
ทีนี้ บางคน ผมคิดว่า มองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป
เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของคุณสายัณห์เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนพอที่พอออกมาเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะมีประโยคแหละหลายๆประโยคที่เป็นประโยคสัญลักษณ์ของคุณสายัณห์ในช่วงนี้เราขอพักโฆษณานิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะออกไปพักโฆษณาอยากให้คุณสายัณห์พูดประโยคนั้นให้เราได้ฟังสักครั้งนึงไหมไม่ได้ฟังนานแล้ว
อ๋อไม่ได้ฟังนานแล้ว
ฮะ
บ่อยครั้ง
เชิญนะเชิญนะอะไรครับบ่อยครั้งอะไรฮะ
บ่อยครั้งที่สายัณห์ สัญญา ได้มีโอกาสมาพบกับแฟนๆเพลง คือชาวกรุงเทพมหานครแล้วกัน
ในช่วง 3-4 ปีที่แล้วนี่คุณสายัณห์ในที่สุดก็ตัดสินใจสละโสดนะฮะ ช่วงการสละโสดนี่ก็เป็นข่าวคราวไปทางหน้าหนังสือพิมพ์และทีวีโดยทั่วไป บุคคลผู้นั้นก็จนกระทั่งทุกวันนี้ก็เป็นคู่ชีวิต ที่อยู่ร่วมกับคุณสายัณห์จนกระทั่งทุกวันนี้เรามาพบกับเธอเลยดีกว่าขอเชิญท่านพบกับคุณวรรณพรดีเสมอครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยคงจะเห็นนะฮะว่ายังสวยอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีบุตร2 คนแล้ว
อย่าชมอย่าชม
<laughs> เป็นความจริงหรือเปล่าผมไม่ทราบเขาบอกคุณสายัณห์นี่หวงมากจริงหรือเปล่าเอ่ยจริงไหมฮะ คุณวรรณพรคุณปิ๋มนะฮะขออนุญาตเรียกชื่อเลย
คือ
ชื่อคืออะไรฮะ
ชื่อปิ๋มครับผม
ฮะ
ไม่ได้หวงแต่ไม่อยากให้ไปไหน เพราะเวลาไปแล้วปุ๊บยังไงอ่ะ คนมองไม่ได้มองผมมามองผ่านไปหมด
ใจมองจากตรงนี้ผ่านไปทางนู้นเลยคุณปิ๋มยังไม่ได้พูดอะไรเลยคุณปิ๋มเนี่ยรู้สึกยังไงกับการที่เราเป็นไม่ทราบจะเป็นคำถามโง่หรือเปล่านะฮะเป็นภรรยาของ สายัณห์ สัญญา
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากเลยเพราะว่า ถึงแม้เขาจะเป็นนักร้องนะคะ แต่เขา ก็สามารถที่ ทำหน้าที่ เป็นสามีที่ดีของปิ๋มได้แล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูกได้ค่ะ
ผมว่า สามีที่ดีในส่วนที่หวงโดยที่บอกว่าไม่ให้คุณปิ๋มทำอะไรเลยนี่นะฮะคิดว่าดีเกินไปเปล่าผมไม่ทราบ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ดีในแง่นั้นนะคะตลอดระยะเวลาที่2 ปีที่เขาอยู่ไปนะคะแบบเขาช่วยปิ๋มเลี้ยงลูก
เก่งไหมฮะเปลี่ยนพระองค์พระอ้อมอะไรนี่ได้หมด
ค่ะ แบบช่วยปิ๋มทำตลอดเลยค่ะ
คือยังไงฮะ
คือแม้กระทั่งแบบว่าปิ๋มไปคลอดลูกคนเล็กนะคะ เขาสามารถดูลูกคนโตเนี่ยนะคะให้ป้อนนมอาบน้ำเอานอนเสร็จเรียบร้อยเลย
เก่ง
ค่ะโดยไม่ต้องมีใครช่วยเลยนะคะ
ครับเจอกันยังไงคงจะต้องถามเอาคร่าวๆนะฮะเจอกันยังไงฮะคุณปิ๋มไม่เจอคุณสายัณห์ครั้งแรกที่ไหนฮะ
คือผมไปเจอเขาความจริงเขาไม่ได้เจอผมหรอกฮะ
ฮะ
ตอนนั้นผมไปแสดงดนตรีที่งาน หน้าเมือง
ฮะ
ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้
หน้าศาลากลางครับ
ฮะ
วันนั้นผมไปแสดง
ฮะ
เวทีของผมก็ มีดารารับเชิญมากมาย ประกอบด้วยมีเขาด้วย
เออ
ฮะเพิ่งจะประกวดได้รับตำแหน่ง
ฮะ
สดๆร้อนๆแล้วงานนั้นก็มีการประกวดอีกก็เชิญเข้าในฐานะที่ เป็นผู้ที่ ได้รับตำแหน่ง
ฮะมาแมปฮะ
ครับก็ให้มา
ปรากฏตัว
มอบมาปรากฏตัวแล้วก็มอบพวงมาลัยมอบรางวัลให้กับผู้ที่ประกวดได้ที่หนึ่งในวันนั้น
อ๋อครับ
เขาก็ เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาว่าจะให้ใครสัมภาษณ์ดี ก็มองไปมองมาก็มาลงเอยที่ผมเขา
อ๋อเรียบร้อย
สายัณห์ สัญญาเป็นผู้นำวงอะไรไปแสดงซึ่งอยู่ที่เวทีนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ
ก็ได้ให้ผมสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์ หลังจากสัมภาษณ์หน้าเวทีผมก็ตามประสาฮะ เพลย์บอยแบบยัง ไม่มีครอบครัวยังวัยรุ่นความรู้สึกจิตสำนึกของตัวเองจะคิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นหนุ่มคือ
อ่า
เจอสาวสวยๆก็จีบมาว่างั้นเถอะ
ก็เรียกว่าแรดไปเรื่อย
อะไรไปเรื่อย
<laughs>
ทีนี้ก็สัมภาษณ์หน้าเวทีก็ยั่วเย้าเราเศร้าแย่ก็เล่นไปมาอย่างง้นอย่างนี้เชิง จีบบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เขาไม่ใส่ใจผมหรอก
อืมคุณปิ่มทราบเปล่าว่าคุณสายัณห์กำลังจีบอยู่แหละ
ทราบค่ะ
พอมาหลังเวทีเจอกันขอที่อยู่
ฮะ
ขอที่อยู่ขอนัมเบอร์โทรศัพท์
อืม
ทีนี้พอเขาจบเรียนจบที่มศ.5 เขามาเรียนที่ เมืองชลพอเรียนจบมศ.5 ก็เข้ากรุงเทพ
เนี่ยฮะ
มาต่อที่ราม
ครับ
ก็เลยใกล้เลยที
ทีนี้
นี้ก็จากสมัยก่อนนี่โทรศัพท์
รับส่ง
สมัยพอมาอยู่กรุงเทพ ทีนี้ก็เลย เที่ยวไร่เที่ยวคือรับส่งมารับส่ง
เที่ยวแรกคือรับส่งอยู่เรื่อย แล้วของสิ่งแรกที่คุณสายัณห์ได้มอบให้กับคุณปิ๋มเนี่ยคืออะไรฮะตอนนั้น
ทีนี้
ที่บอกว่าอาจจะเป็นการมาบอกรักอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะ ตอนนั้นเป็นอะไรคุณปิ๋ม
คือคงแบบอยากให้ปิ่มคิดถึงเขา
อ่า
<laughs> ก็เลยให้ซาวเบลกับเทปเขาอะค่ะ
<laughs> ให้ฟังสาวบางผมดูเหมือนว่าจะเป็นอันนี้คุณสายัณห์จำได้ป่ะฮะอันนี้ป่ะเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> สาวเบาที่มอบให้
เฮ้ยนี่มัน อยู่นี่ได้ยังไง
นั่นนะฮะมันลอยมาเอง <laughs> เพลงอะไรตอนนั้นมอบเพลงอะไรเพลงชุดไหนฮะ เนี่ยฮะโตชิบ้าหรือเปล่า
แปลกแฮะ
<laughs> นานแล้วหลายปีแล้วนะฮะ
ใช่จริงๆหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะ
เขามอบเพลงชุดอะไรให้คุณปิ่มตอนนั้น
มีชุดแด่คนชื่อเจี๊ยบอะค่ะ
แต่คนชื่อเจี๊ยบทั้งที่เราไม่ได้ชื่อเจี๊ยบเลยเนี่ยนะ และในฐานะที่ตัวเองเป็น ไม่ทราบนะฮะในช่วงของการแต่งงานนะฮะรู้ว่าสายัณห์โอเคเป็นนักร้องเป็นคนมีเงิน คุณสายัณห์มีความรู้สึกหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าจะมีผู้หญิงเนี่ยอาจจะมาไม่ได้รักเราที่จิตใจแต่ว่ารักเราที่ส่วนอื่นเนี่ย
จุดเริ่มต้นผมก็คิดว่ากลัวแต่ทีนี้ ผมเป็นคนไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆจะทำอะไรผมจะ ใช้สมองก่อนคิดก่อนก่อนกระทำเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยลงเอยมาด้วยความที่
ไม่
เรียบร้อยดีนะฮะ
ไม่มีปัญหา
ครับ
อะไรที่เราแฟนเพลงไม่รู้นะฮะ แล้วคุณปิ๋มเนี่ยอาจจะรู้ในฐานะที่เป็นคนใกล้ อะไรที่แบบว่าเอาเปิดเผยได้ด้วยนะฮะ คุณสายัณห์เป็นคนยังไง คุณปิ๋มฮะ
ตอบไปเลย
<laughs> ตอบไปเลยที่เปิดเผยได้จะเอาที่เปิดเผยได้
ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ
ฮะ
มีเหตุผลนะคะเป็นคนที่มีเหตุผลมากเลยค่ะ แต่ค่อนข้างจะใจร้อนซะหน่อย <laughs> ค่ะ
ค่อนข้างใจร้อน ตามประสาหนุ่มของธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ ในช่วงการแต่งงานมีหลายคนอาจจะไม่ทราบจะได้เห็นหรือเปล่าที่พูดถึงทรัพย์สริงคารบางคนได้เห็นภาพนี้ซึ่ง ก็เป็นการ ลงให้ได้เห็นนะฮะเรื่องของเงินทองแล้วนี่เป็นสินสอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สินสอดเงินสดตรงนี้เท่าไหร่ครับคุณปิ่มฮะแล้วก็เครื่องเพชรฝั่งนี้นะฮะ เท่าไหร่ฮะทั้งหมด
เงินสด 500,000 ค่ะ
เงินสด 500,000
แล้วก็เครื่องเพชรทั้งหมด22 กะรัตค่ะ
หมดไป3 ล้านฝา
3 ล้านกว่าบาทสำหรับการแต่งงานครับนี่นะฮะ
ครับ
ก็คุ้มนะฮะ <laughs> ในบางส่วน ไล่ข่าวคราวของสายัณห์ สัญญานี่มีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะฮะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมด
ครับ
แล้วเป็นความจริงหรือเปล่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่สายัณห์พกเงินสดเข้าไปในร้านนาฬิกา แล้วก็ถูกใส่ข้อหาว่ากำลังจะมาปล้นนาฬิกาอะไรตอนนั้นน่ะเป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไงฮะหลายปีมาแล้ว
อ๋อ ฮะใช่ ก็ หลายปีมาแล้วดูมัน10 ปีเห็นจะได้แล้วมั้ง
ฮะ
ก็ไอเรือนนี่แหละ
โอ้นี่นะฮะเขาดู
ครับ
เนี่ยเอาเรื่องนี้
ครับผม
อ๋อโรเล็กซ์ ฝังเพชรนิดหน่อยนะฮะขอบ
ผมไว้ผมยาวนะแบบฮิปปี้กำลัง วัยรุ่นตอนนั้นยังไงอะ
เนี่ย
นิยมมากๆเลย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วผมใส่หมวก แล้วก็ใส่แว่นแล้วใส่แจ็คเก็ตซึง
ใส่แจ็คเก็ต
ใส่คลุมฮะใส่แจ็คเก็ตไปด้วยแล้วก็คลุม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยก็มันช่วงจะ4 โมงแล้วจะปิดอยู่แล้ว ก็เลยเข้าไป พกตังค์ไปแสนกว่าบาท เรือนนึงก็คงไม่เกินแสนพวกอากาศแบบนี้ไงฮะ
ฮะ
ทีนี้พอเข้าไป เขาถามมาทำไมเขามองหน้าซึ่งผมยังไม่ได้ถอดแว่นเจ้าของร้านถามว่ามาทำไมผมบอกมาซื้อนาฬิกา แล้วก็บอกว่าเอาก็ดูที่อยู่ในนี้ผมก็บอกว่า เอา เรือนที่มันแพงที่สุดในร้าน
<laughs>
ทีนี้เขาก็งงเจ้าของร้านเขาก็เอ๊ะมองด้วยมันยังไงกันแน่
อืม
มีในนี้ไม่ดูและแต่งตัวไม่น่าไว้วางใจเลย
ฮะ
สักแป๊บเดียวแค่นั้นนำมาเลย
โอ้โหตำรวจ
กองปราบมาเลย
กองปราบมาเอง
มา 4-5 คนมาล็อกผมเลยแต่แล้วพกปืนไปด้วยตอนนั้น
โอ้พกปืนอ้าวคุณสัญญา พกปืนไปทำไมฮะ
พกปืน ก็หมายถึงว่าเราพกเงินไปตั้งเยอะแยะเกิดไปโดนความจริงเราก็กลัว
อ๋อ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 
<laughs> จะไปโดนแบบนี้เหมือนกัน
<laughs> ใช่
ทีนี้ก็พกปืนไปด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่า
อืม
มีทะเบียนใบอนุญาตพกพาเรียบร้อย
ครับ
เขาก็ขอใบอนุญาตพกพาผมก็ฟักให้เขาดู
อ่า
พอเขาดูปุ๊บเอ๊ะเขามีใบอนุญาตพกพาพอเขาเห็นปุ๊บ พอดูชื่อปุ๊บแล้วเขาก็มองหน้าผมอ๋อ เรียกพี่ทันทีเลยโอ้พี่สายัณห์
<laughs>
สัญญาบอกว่าพี่ฟ้าอะไรอย่างงี้อย่างนี้
เออ
ผมไม่รู้อ่ะเขาบอกผมไม่รู้ก็เขาแจ้งไปทางร้านแจ้งไป
เออ
นะว่ามีบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจเข้ามาในร้าน
ใช่
ผมบอกก็เลยโต้เถียงกันผมก็ยั่วนะก็เลยว่าให้ไปพอเขาบอกว่าเขาขอโทษ
เลย
ความจริงแล้วเข้าใจผิดกัน
เออ
ก็เลยเป็นอันว่าลงเอยกันได้ครับ
ก็เลยได้ซื้อนาฬิกาตกลงเรือนนี้เท่าไหร่ฮะ
ซื้อนาฬิกาเรือนนี้ ผมซื้อมาตอนนั้นมันแค่ 280,000
200,000 แปดแค่280,000 <laughs> ถูกมากเลย200,000 กว่าบาทนั่นเอง
แต่เดี๋ยวนี้มัน 700,000 กว่าแล้ว
โอ้ทีนี้700,000 กว่าแล้ว
ที่ฮะที่ห้าง
เพชรกี่เม็ดเนี่ยฮะ
ก็ไม่ทราบมันเป็น
คงไม่เป็นไรนะออกทีวีนี่เราพูดถึงเรื่องเพชรเรื่องพลอยของสะสม
คือมันแพง คือมันแพงตรงที่ว่า มันเป็นทองคำขาว
อ๋อเป็นทองคำขาว
นี่เป็นแพลทินัม
แพลตินัม
ครับ
ต้องระวังหน่อยนะฮะเวลานี้เอาเทปชุดใหม่ตอนนี้ ชื่ออะไรฮะคิดว่าที่จะออกในอนาคตมีไหม
นะฮะ
เทปชุดใหม่ที่ออกในอนาคต
ก็มีครับมีหลายชุด
ชื่อ เอาสักชื่อหนึ่งชื่อที่ออกล่าสุดหรือว่าหลังเร็วๆนี้ฮะ
วอนแฟนเพลงฮะ
วอนแฟนเพลง
ที่ ล่าสุดกำลังจะออกในเร็วๆนี้
จะออกในเร็วๆนี้นะฮะวอนแฟนเพลงก็โอเคประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้นิดนึงสายัณห์ สัญญากลับมาใหม่อีกแล้วขอเสียงปรบมือคุณสายัณห์ สัญญาครับและคุณวรรณพรดีเสมอครับ